อ้าวขอสวัสดีทุกทุกท่านครับ วันนี้ก็ <clears throat> นายนายเปียก จะขออาสาท่านไปตามหาแผ่นดินทอง พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ตำบลหนองชุมพลอำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีครับ พื้นที่มีทั้งหมดแปดร้อยแปดสิบแปดไร่ เป็นโฉนดพร้อมโอน เหมาะแก่การทำอุตสาหกรรมหรือรีสอร์ท น่าสนใจ ถ้าสนใจจริงดีก็ ไอ ดี เปียก แปดแปดครับ ก็โทรมาคุยกันได้ทุกเวลา นะ มืดค่ำดึกดื่นยังไงก็โอเคพาไปดูที่ได้ตลอด ตลอดทุก ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเอาไปจะยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> เอาแค่กลางวันสิบสองนะชั่วโมงก็พออ่านะครับเอาเชิญเชิญชวนไปดูที่ไออ่า ที่อ่าผมไปถ่ายวิดีโอมานะครับเชิญเลยครับเชิญครับ
ของเราทางนั้นเลยท่านเนี่ยซ้ายมือ
เนี่ยทางนั้นละทางนั้นท้ายมือทางนั้นเลย วิ่ง
ครับตรงเนี้ย
นั่นแหละวิ่ง
ก็เป็นอันว่า
วนมาเลย
ผมไปถ่ายมาอย่างเงี้ยครับ
แต่ไม่ได้อยู่ในที่
ไม่ไม่อยู่ไม่อยู่ในที่เราไปไกล
ไม่ได้ทำงานในที่
พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณแปดร้อยแปดสิบแปดไร่ครับผม นะแปดร้อยแปดสิบแปดไร่
เดี๋ยวเราไปออกนู่นเลย
ที่โรงงานสร้างบ้านพักตากอากาศบ้านพัก
เป็นพื้นที่ ดินทรายล้วนครับดินทรายล้วน เหมาะกับการเกษตรหรือว่าจะทำอุตสาหกรรม
ยังยัง ยัง
หรือว่าจะ สร้าง
ก็ต้องแปดร้อยกว่าไร่
รีสอร์ท
อ้อมมา
พักผ่อน
เออจากนั่นแหละมีอ้อมมาเนี่ย
โอ้น่าทำมาก
เจ้าของที่เขาทำทางเองนะ
นะ เมื่อก่อนมันเป็นใน
แล้วก็มาทำสะพานให้หลวง
ต้นยูคาลิปตัสเต็มไปหมด
ขออนุญาตหลวงทำสะพาน
ก็ดีเจ้าของเขาก็เอามา
เขาทำ
มาทำเป็นใน
ทำให้ที่ตรงนี้เพื่อว่าจะมาบรรทุก
มาถาง
รถบรรทุกไอ้นี่ไงไอ้พวก
จะมีคนมาทำไอ้เกษตรสมัยก่อนเนาะ
ต้นคายยูคาลิปตัส ที่เขาโค่น
ก็เลยล้มเลิก
ขายอะ ระวังหน้าเป็นหลุมเนอะ
มันเป็นงานพื้นที่ที่เหมาะเจาะมากเลยครับ
ลงละ
ท่าน
นี่ปัญหา ขับ
เท่าที่เห็นมามันมีความเอ่อมันมี สิ่งอุปกรณ์สะดวกสบายมากทั้งน้ำน้ำน้ำก็ยังอยู่ ยังเอ่อยังอยู่ใกล้ นะ ไฟสายไฟที่แรงสูงก็
ตรงนู้นโรงงานอะไรนะที่ทำเส้น
เลยที่ไป หลายหลายหลายร้อยเมตร
โรงงานโม่หิน
นะครับไม่เกี่ยวกัน
โม่หินก็ แล้วก็มีโรงงานตรงข้างๆที่เราเนี่ยมันมีโรงงานทำ
นี่ผมวิ่งประมาณเกือบ เกือบสิบนาที
เสา
รถวิ่งยี่เกือบยี่สิบนาทีนะครับ
ก็ใช้ฐานะใช้เลย
ถึงจะรอบรอบที่
ใช่ใช่ใช่
ถ้าถึงพื้นที่เนี่ยมันมีทางเข้าทางออกได้ทั้งสองทาง วนเลยวนรอบเลยพื้นที่วนรอบ
ก่อนเต็มไปหมดก่อนนี้เต็มไปหมดต้นไม้ต้นอายุคาเนี่ยเต็มไปหมด
นะจริงๆถ้าทำให้พวกไอ้รีสอร์ทหรืออะไรแต่อะไรเหมาะที่สุดเลยครับ
ตัดไม้นี่แหละ เขาทำไปหมดนะ ตอนนี้
จะเป็นอุตสาหกรรมก็ไม่ไม่เบา
ก็ ยังไงอ่ะ
นะ
พื้นที่ทำมาตัดเติดอะไรมาถมอะไรตรงไหนก็ไม่รู้ หมดไปหลายตังค์
ก็ สนใจจะให้ ให้พามาดู
งานตรงนี้โรงงานเขตที่ใกล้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 ที่เรา
ก็โอเคครับ นัดมาโทรมา
ต้องดึงมาเส้นนี้ใช่ไหม
พามาได้ทุกเวลาครับ
ใช่ใช่ใช่ ดึงถ้าดึงต่อได้เนี่ย
ต่อ
เออดึงต่อจากโรงงานมาได้
รอยเดียว
อ่าก็ ก็ว่ากันไป
ทางเข้ามาจากทางเนินรักก็ได้ ทางเนินรักทางไอ้ เพชรเกษม
ปลาปลาปลามาอีก
อ่าทางเพชรเกษมเข้ามาทางวัดสินคุณารามก็ได้
ประปานี่มันมีนางเอกนี่อยู่
นะครับ หรือทางปั๊มนายชาติก็ได้ แล้วจะมาออกทางนี้ครับทางไอ้ อ่าหนองชุมพล
ไอ้ ไอ้นี่มีไอ้
ทางอบตหนองชุมพล
เสาไฟฟ้าไม่ได้มีไม่ไม่ไม่เข้ามา
นู่นเลยไปเปิดโผล่ไปนู่นเลยเพชรเกษม ออกได้หลายทาง มีโรงงาน ติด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 กันตลอด
งานอะไรเรา
ดูครับพื้นที่สวยมากเลยครับ
จะรู้ทำอะไร
ก็เรียกว่า เอารถมาปราบก็ไม่น่าจะ ยากเย็นอะไรเพราะพื้นที่มัน เป็นที่ ราบเรียบอยู่แล้วนะครับ แล้วมีบ่อน้ำอีก ยังมีบ่อน้ำที่ใช้ร่วมกันได้ นะ นี่ครับ
ถึงยังป่ะ
ยัง
เสาไฟฟ้าแรงสูงนั่นนะอยู่เลยที่ไปนะครับไม่ได้อยู่ในความที่ ลงเลยไปหลายร้อยร้อยเป็นเกือบเกือบกิโลละ
อันนี้หลับตาบอกได้เพราะมาประมาณสิบยี่สิบเที่ยวแล้ว
อ่า
โอ้
นะครับ
ป่าหลับตาแล้วเว้ย
นี่ก็ ถึงทางโค้งนี่ก็ นั่นละใกล้ละ
วันนี้ก็ยังใช้สายนี่ก็ยังใช้อยู่
ใช่ใช่อยู่ใช่อยู่นั่นแหละไปติดเก็ตอ่ะโรงงานอ่ะ
โอ้ยโรงงานนี่ก็ดึงไฟมาใกล้นี่
เออ
ดึงไฟดึงน้ำมาตรงนี้เอง
ใช่ อ่าสุดเขตตรงนี้
หกนาที อืม นี่
ไฟมัน ต้องลาด ปูนหมดอ่ะ
ลาดปูนลาดปลาดอยู่แล้วลาดยางลาดยางหมดแล้ว
เนี่ยครับพอ ถึงนี่
มาทีก็สวยนะ
ถึงยาก
นี่ไง
ใกล้แล้วใกล้จะถึงไอ้เนี่ยนะโอ้นานนะครับ
เนี่ยหัวเนี่ย หัวเนี่ย
รั้วนี่
ผมวิ่งมานี่นานมาก
อ่าเขตหัวนี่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 
อ๋อสุดเขตตรงรั้ว
สุดเขตตรงรั้วนี่ติดกับรั้วนี่
นี่แหละนี่แหละ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ละตรงเนี้ย
อ่าสุดเขตรั้วนี้ตรงนู้นว่าเป็นโรงงานละ
นะ อ่า
นี่ครับ
เป็นโรงงานแล้ว
มาแล้วอ๋อ
เขตที่ครับ
จบละเนี่ยจบ
ดึงไฟไม่ยาก
นี่เขตที่ตรงนี้เลย
อ่าไม่ไม่ยาก
ยากไม่ยาก
ที่มีรั้วกั้นนั่นนะครับ
ไม่ยากเห็นไหม
นี่ไฟอยู่นี่
ผม
เห็นไหมเสาไฟห่างที่ไม่เท่าไหร่
นะครับแล้วก็มาถึงมีโรงงานอีก
จุดตรงนี้เข้าใจแล้ว
เออนี่นะ
เยอะครับ
เออ
เสาไฟห่างที่ไม่เท่าไหร่
แล้วก็วิ่งออกไปนู่นเลยหนองชุมพลนี่ได้สบาย
นี่ก็จะเป็นโรงงานละ
นะครับ
เอาโรงงานแล้ว
ที่มีบ้านมีโรงงานนะมีโรงงานมี
นี่เข้าใจแล้ว
โรงงานทำ
เข้าใจแล้วเนี่ยวิ่งอ้อมทางมาแบบนี้
ทำเสาทำอะไรเนี่ย
อ่านี่แหละ
ตั้งแต่ตั้งแต่บอนั่นแหละ
แล้วก็ไอ้ตรง
นั่นละบอแล้วมานี่ตรงนี้จบ
ไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ก็โอเคครับ
เนี่ยโรงงานอยู่นี่
อ่า
ดึงไฟมาจากเสานี้แหละ
ครับ
อ่านี่ได้ได้เลย
ต่อเดินไปถึงหน่อยเดียวก็ถึงที่เลยเนี่ย
ใช่